กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับนะสำหรับนะครับคลิปในวันนี้นะครับก็จะเป็นวันอาทิตย์นะครับพี่ๆนะผมก็จะมาลงในวันอาทิตย์แทนนะครับเมื่อวานก็ติดธุระนะครับนะมาชมกันเลยนะครับพี่ๆนะครับองค์แรกนะวันนี้ผมมีเหรียญเสมาเล็กนะครับเสมาเล็กนะครับที่ระลึกงานปิดทองฝังลูกนิมิตนะครับปี50วัดกำแพงแสนนะครับได้มา2องค์นะครับแล้วก็สภาพเดิมๆพี่ๆนะครับสภาพเดิมๆมีกล่องเดิมนะครับนะนี่นะครับเดี๋ยวผมให้ชมนะ นี่ประมาณนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟสภาพสวยเดิมๆนะครับขอเปิดราคาเลยนะเอาองค์ละนะ290 บาทนะครับองค์ละ290 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับมี2องค์นะครับนี่ สภาพสวยพี่ๆนะครับนะสวยเดิมพระไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเดี๋ยวให้ชมอีกองค์หนึ่งนะครับนี่ขอเปิดราคาเท่ากันนะครับนะขอเปิดราคาเท่ากันนะครับ องค์ละนะองค์ละ290 บาทนะครับส่งให้ฟรีนะครับได้มาแค่2องค์เท่านั้นนะครับนะนี่นะ สวยงามนะครับสวยงามเลยนะครับมีห่วงเดิมให้นะครับพระเจาะห่วง นะครับนะ ขออภัยนะครับนี่นะองค์ละ290นะครับมี2องค์นะครับ แล้วก็รุ่นต่อไปในวันนี้ นะครับนะเป็นเหรียญกนกข้างนะครับวัดรางหมันปี54นะครับมาพร้อมกล่องเดิมแบบนี้นะสภาพกล่องก็ เก่ามากพี่ๆนะครับเก่ามากๆนะพระด้านในนะครับซีลเดิมจากวัดไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับองค์นี้ผมเปิดราคาเลยนะ เอาแบบราคาแบ่งปันพี่ๆนะครับราคาพระนะ400 500 600 บาทนะครับนะ400 ถึง 600 บาทนะองค์นี้ผมเอา150 บาท นะครับนะราคาพระ400-500นะอันนี้ผมเอา150 บาทนะครับเนื่องจากว่ามีคราบบล็อกนะค่อนข้างเยอะพี่ๆนะครับแล้วก็เห็นได้ชัดเลย นี่นะครับแจ้งตรงๆว่าพระไม่ค่อยสวย นะครับนี่นะเห็นไหม มีตรงใบหน้าของท่านนะครับแล้วก็จมูกเนี่ยโดนนิดนึงนะอันนี้แจ้งตรงๆนะครับว่าไม่สวยพี่ๆนะครับองค์นี้ไม่ค่อยสวยนะแต่เป็นราคาหย่อนนะครับเป็นราคาหย่อนพระเน้นใช้พุทธคุณพี่ๆนะครับ ด้านบนเขียนว่าเซยิต89 ปีนะครับตรงกลางรูปเหมือนหลวงปู่แห้วปวโรนะครับอยู่ในท่านั่ง พระเพียบนะ นี่ แล้วก็มีกระหนกล้อมรอบสองข้างนะครับแบบนี้ซ้ายและขวา ส่วนด้านหลังนะครับตรงกลางเป็นยันนะครับนี่เลยนะไตรมาส 89นะครับไตรมาส89นะครับ นี่นะอันนี้เปิดราคาหย่อนพี่ๆอันนี้ซีลเดิมจากวัดแล้วก็มีกล่องเดิมนะครับแต่ผมเปิดราคาหย่อนเนื่องจากว่าพระไม่สวยพี่ๆแจ้งตรงๆนะท่านใดนะครับอยากได้นะไว้ใช้พุทธคุณนะพี่ๆนะก็เช่าได้นะครับพี่ๆนะราคานี้นะ150 บาทไม่มีค่าส่งนะครับนะผมส่งให้เองนะผมออกค่าส่งให้เองนะครับอันนี้150 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับมีแค่1องค์เท่านั้นนะครับแล้วก็ต่อไปนะได้เหรียญใบขี้เหล็กนะมาเพิ่มอีก1องค์พี่ๆนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ออกวัดหนองพงนกนะครับนะได้พร้อมกล่องเดิมแบบนี้เลยแล้วก็ซีลเดิมจากวัดนะครับนะ นี่นะครับซีลเดิมจากวัดนะครับลักษณะนะครับของเหรียญใบขี้เหล็กหนุนดวงพิมพ์ใหญ่นะครับเวลาเขาตอกโค้ดนะพี่ๆนะเขาจะเอาพระนะครับใส่ไว้ในซีลก่อนนะพี่ๆนะแล้วก็ตอกผ่านซีลนะครับนะตอกโค้ดผ่านซีลบริเวณห่วงตันนะครับนี่ ยังมีรอยตอกโค้ดอยู่เลยนะนี่นะครับสภาพเดิมๆพี่ๆ นะครับมานี่ขึ้นประหลอดบางๆด้วยนะ สวยงามนะครับนะสวยงามนะครับ นี่เหรียญหนุนดวงพิมพ์ใหญ่นะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์ขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับท่านใดอยากได้แบบสภาพเดิมๆนะครับสวยเดิมๆนะ องค์นี้ขอราคานะพี่ๆนะ เอา700 บาทพี่ๆนะครับเอา700 บาทเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับนะ700 บาทพร้อมส่งไม่มีบวกค่าส่งเพิ่ม นะครับองค์นี้ผมได้มาไม่สูงมากพี่ๆราคานะเอา700พร้อมส่งนะครับแล้วก็ได้กล่องเดิมไปด้วยเลยนะครับพระอยู่ในซีลเดิมนะครับท่านใดอยากได้แบบเดิมๆนะเช่าได้เลยนะครับ700 บาทพร้อมจัดส่งนะครับ <coughs> ขออภัยนะครับพี่ๆนะช่วงนี้ ป่วยนะไม่ค่อยสบายนิดนึงนะครับ ต่อไปนะครับเหรียญเปิดโลก นะครับเหรียญเปิดโลกเนื้อทองแดงนะครับออกวัดรางหมันปี56นะครับจัดสร้างทั้งหมดนะ 4,999 เหรียญนะครับเป็นเนื้อทองแดงแบบผิวไฟ นะครับพี่ๆนะเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับองค์นี้ผมเปิดราคาเลยเอา600 บาทนะครับราคานี้พี่ๆไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนนะครับไม่ต้องไปเดินตามสนามให้เหนื่อยนะครับพี่ๆนะเอา600 บาทพร้อมส่งนะครับเนื่องจากว่าพระไม่ค่อยสวยพี่ๆอันนี้ผมแจ้งตรงๆนะครับเป็นราคาหย่อนนะพี่ๆนะเป็นราคาหย่อนสวยนะครับพระไม่มีกล่องนะเนื่องจากว่าใบหนูขออภัยนะครับจมูกของท่านนะพี่ๆนะจมูกของหลวงปู่ทวดนะ นี่ มีรอยนะครับจมูกโดนนะครับว่ากันง่ายๆเลยจมูกโดนนี่เห็นไหมครับ อันนี้ผมแจ้งตรงๆนะนี่จมูกโดนเอา600 บาทพี่ๆส่งให้ฟรีไม่มีบวกค่าส่งนะ600 บาทนะครับแต่ผิวนี่สวยนะผิวนี่สวยเดิมนะครับนี่นะซีลเดิมนะครับซีลเดิมจากวัดด้านหลังหลวงปู่แผ้วปวโรนะครับส่วนด้านหลังนี่จมูกสวยนะครับด้านหลังจมูกสวยนะครับ นี่ท่านใดอยากได้ไม่ใช้พุทธคุณพี่ๆ600 บาทราคานี้นะครับส่งให้ฟรีแล้วก็มีแค่1องค์นะ ที่เป็นราคานี้นะพี่ๆนะนี่นะครับ600 บาทพร้อมส่งนะครับแจ้งตรงๆเลยว่าจมูกไม่สวยพี่ๆนะครับแจ้งตรงๆเลยจมูกไม่สวยนะครับนี่สไตล์การขายผมเป็นแบบนี้นะพี่ๆนะสวยบอกสวยนะครับถ้าไม่สวยเนี่ยแจ้งตรงๆนะครับเพื่อความสบายใจของพี่ๆทุกท่านนะครับแล้วก็ตัวผมเองด้วย นะครับนะ ถ้าท่านใดนะอยากได้แบบสวยผมก็มีนะเดี๋ยวผมแกะให้ชมนะครับถ้าองค์นี้สวยนะ ถ้าสวยตอนนี้นะผมเปิดราคา800พี่ๆนะครับนี่สวยเห็นไหมครับ สภาพนี้สวยองค์นี้เอา800นะครับท่านใดอยากได้สวยๆก็800 บาทนะครับนะจมูกสวยหน้าหลังเลยนะครับ800 บาทพร้อมจัดส่งนะครับนี่นะ ประมาณนี้ส่วนท่านใดที่มีงบน้อยลงไปหน่อยนึงนะครับพี่ๆนะ อันนี้600นะครับเนื่องจากว่าจมูกโดนจมูกไม่สวยนะครับมี2ราคาให้เลือกพี่ๆนะ พระนะครับมีความสวยที่ไม่เหมือนกันนะครับนะผมเปิดราคาไม่เท่ากันนะครับพี่ๆนะขออนุญาตเปิดไม่เท่ากันนะเปิดเท่ากันผมก็ไม่สบายใจพี่ๆนะครับเพราะว่าสภาพพระเนี่ยต่างกันนะ นี่นะครับเห็นไหมครับอันนี้600นะท่านใดอยากได้สวยๆเช่าทีเดียวจบก็800 บาทนี่นะครับมีให้เลือก2ราคา นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีทั้ง2รายการนะครับทุกรายการเลยนะครับพี่ๆนะที่ผมเปิดราคาไปนะราคาเป็นราคาที่ พร้อมจัดส่งนะครับไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับโอนแล้วส่งเท่านั้น นะครับนะ ต่อไปนะครับ วันนี้นะเอาเหรียญกำแพงแก้วมาเปิดราคาให้พี่ๆทุกท่านได้รับชมกัน1องค์นะครับ เหรียญกำแพงแก้วเนื้อเงินนะครับพี่ๆนะพร้อมเลี่ยมเงินนะ สำหรับเหรียญกำแพงแก้วนะครับนะออกวัดรางหมันปีพ.ศ. 2553 นะครับเนื้อเงินจัดสร้างทั้งหมดนะ229เหรียญเท่านั้นนะครับนะพระสร้างน้อยนะครับนะพระสร้างน้อยแล้วก็หายากมากๆพี่ๆนะครับนี่ส่องให้ชมนะนี่เป็นเนื้อเงินนะครับจมูกโด่งเป็นลูกชมพู่เลยพี่ๆนะครับรุ่นนี้จมูกต้องสวยนะพี่ๆนะถ้าจมูกไม่สวยนี่คือ หย่อนนะครับนี่นะ จมูกต้องสวยนะครับพี่ๆนะต่อโค้ด88นะครับพิธีปลุกเสกนะครับนะพิธีเดียวกันกับเหรียญคงกระพันชาตรีนะครับนะแล้วก็ใช้โค้ดตัวเดียวกันนะครับนะโค้ด88นะครับนี่นะ องค์นี้นะครับเลี่ยมใหม่นะพี่ๆนะเลี่ยมเงินเลี่ยมใหม่นะแต่เลี่ยมไม่นานแล้วพี่ๆนะครับเลี่ยมไม่นานแล้วนะครับนะใหม่มากๆพี่ๆนะแต่กรอบเนี่ยมีขนแมวบ้างเป็นเรื่องปกติพี่ๆนะเพราะว่าเลี่ยมไว้นานแล้วนะครับแต่ใหม่มากๆพี่ๆผมให้ 99% นะ นี่นะครับสวยงามพี่ๆนะครับสวยงามเลยเหรียญกำแพงแก้ว นะครับนะนี่ทรงคุณค่ามากๆนะครับนะพระสร้างน้อยนะครับนะ นี่เนื้อเงินนะครับท่านใดอยากได้ไว้สะสมนะ พระเปล่าๆพี่ๆ เฉพาะพระเปล่าๆนะ ราคาไม่ต่ำกว่า 20,000 นะพี่ๆนะครับนะ พระเปล่าๆราคาไม่ต่ำกว่า 20,000 นะครับลองสืบราคาดูได้นะครับนะเหรียญกำแพงแก้ว นะครับวันนี้ผมเอามาเปิดราคาให้1องค์นะครับสวยแน่นอนนะครับจมูกโด่งๆเลย นะครับนะแล้วก็เลี่ยมใหม่ๆด้วยนะค่าเลี่ยมก็ 1,300 แล้วพี่ๆนะครับเลี่ยมเงินหนาๆยกซุ้มนะครับ นี่นะครับหนาๆเลยนะ พระเปล่าๆราคา 20,000 กว่าบาท นะครับองค์นี้นะครับได้พระพร้อมเลี่ยมเงินนะผมขอเปิดราคาเอา 17,500 บาทนะครับเอา 17,500 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ได้เป็นกรอบเงินไปด้วยเลยนะครับเลี่ยมเงินแท้ให้นะพี่ๆนะราคานี้นะราคาเหรียญเสาห้าเนื้อเงินเลยนะพี่ๆนะแต่นี้เป็นเหรียญกำแพงแก้วนะครับสร้างน้อยนะสร้างหลักร้อย นานๆครั้งพี่ๆจะได้พบเจอสักหนึ่งองค์นะวันนี้ผมเอามาเปิดราคาให้หนึ่งองค์นะเป็นพระเก็บของผมเองพี่ๆ นะครับเป็นพระเก็บของผมเองนะเอา 17,500 นะครับนะพระเปล่าๆนี่มี 20,000 บวกเนี่ยผมเอา 17,500 พร้อมจัดส่งนะครับมีแค่1องค์เท่านั้นนะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ เหรียญ ท้าวเวสสุวรรณนะครับทรงจำปีนะครับนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับนะ เลี่ยมใหม่ไม่เคยผ่านการใช้งานพี่ นะครับองค์นี้ผมก็เปิดราคาหย่อนนะเนื่องจากว่าด้านหลังเนี่ย ใบหน้าของหลวงปู่แผ้วนะครับมีคราบค่อนข้างเยอะพี่ๆนะครับมีคราบค่อนข้างเยอะ นี่นะผมแจ้งตรงๆนะครับผมเน้นแจ้งตรงๆนะครับสวยบอกสวยนะถ้าไม่สวยนี่ผมแจ้งตรงๆอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆสบายใจได้เลยนะครับนะ นี่นะครับ อันนี้ขอเปิดราคาเลยนะพี่ๆนะ องค์นี้นะผมเอา400บาทพี่ๆนะครับ400บาทพร้อมส่งนะพี่ๆลองดูนะว่าราคานี้นะคุ้มไหมนะครับเพราะว่า ค่าเลี่ยมนะครับลักษณะแบบนี้นะพี่ๆนะเลี่ยมแบบ เลี่ยมงานเลเซอร์นะครับแล้วก็เล่นลวดลายประมาณนี้นะค่าเลี่ยม เนี่ย150บาท นะครับถ้าเลี่ยมแบบธรรมดาทั่วไปนะเลี่ยมประมาณนี้พี่ๆ100บาท นะแต่ต้องส่งตามจำนวนนะพี่ๆนะ ต้องส่งให้ถึงจำนวนนะครับถึงจะได้ราคาลดนะอันนี้เป็นงานเลี่ยมของผมเองที่ผมส่งนะครับลักษณะงานเลี่ยมแบบนี้ต้องมี150บาทพี่ๆ นะครับองค์พระก็ จองวัดนะ จองวัด600บาทนะครับพี่ๆนะจองวัดเนี่ย600บาทนะ องค์นี้ผมเอา400นะครับนะ มีแค่องค์เดียวนะครับองค์นี้ผมเอา400นะเป็นราคาพร้อมส่งนะพี่ๆนะจัดส่งให้ฟรีไม่มีบวกเพิ่มพระไม่มีกล่องพี่ๆแต่ด้านหลังเนี่ยเป็นบล็อกนะเป็นคราบบล็อกนะ บริเวณใบหน้าของท่านนะพี่ๆนะในกล้องเนี่ยอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะแต่ผมพยายามส่องให้ดูชัดๆนะครับ ผมแจ้งตรงๆพี่ๆนะครับสบายใจได้เลยนะ นี่แต่ถ้าไม่ส่องก็ถือว่าไม่ได้ขี้เหร่อะไรมากมายเลยพี่ๆนะ400 บาทพระเน้นใช้พุทธคุณนะครับเลี่ยมใหม่มือหนึ่งไม่เคยผ่านการใช้งานแล้วก็มีจีวรให้1ผืนตรงด้านหลัง นะครับนะนี่พิธีไหว้ครูอายุ99 ปีด้านหน้าก็จะเป็นองค์ ท้าวเวสสุวรรณนะครับแกะบล็อกคมชัดสวยงามเลยนะครับนี่ ราคานี้พี่ๆ400 บาทได้เลี่ยมใหม่นะครับเป็นงานเลี่ยมเลเซอร์นะครับได้รับพระแท้นะครับแล้วก็จัดส่งให้ฟรีนะผมส่ง ผมบอกค่าส่งให้เอง นะครับเนื่องจากว่าใบหน้า ของหลวงปู่แผ้วด้านหลังนะมีรอยคราบบล็อกนะพี่ๆแจ้งตรงๆนะครับถ้าไม่แจ้งผมก็ไม่สบายใจพี่ๆนะครับผมเน้นแจ้งตรงๆนะครับประมาณนี้พี่ๆนะครับแล้วก็ต่อไปนะ เหรียญอัฐบริขารนะครับองค์นี้ผมเช่ามาแบบนี้เลยพี่ๆนะอันนี้เจ้าของท่านเดิมเขา เลี่ยมทองไว้นะครับพี่ๆเพราะว่าพระด้านในนี่สวยมากนะ พระด้านในเนี่ยสภาพนี้สวยเลยพี่ๆเหรียญอัฐบริขารออกวัดกำแพงแสนปี48นะครับนะนี่ปี48วัดกำแพงแสนนะครับพระดีปีลึกปัจจุบันก็อายุครบ20ปีแล้วพี่ๆนะ เจาะห่วงมีห่วงเดิมให้นะครับอันนี้เป็นบล็อกปกติเลยนะครับนี่ด้านหน้านะครับ ประมาณนี้ นี่นะครับ สวยมากพี่ๆองค์นี้สวยมากนะพระไม่เคยผ่านใช้นะพี่ๆนะ พระไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับอันนี้อยู่ในกรอบนะ อยู่ในเลี่ยมทองพี่ๆนะเจ้าของท่านเดิมเขาแกะออกไปแล้วนะอันนี้เป็นเหลือแบบ เหลือเป็นคราบเทียนไว้ด้วยพี่ๆนี่ นะครับผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะครับรุ่นนี้นะครับจะมีอีกบล็อกหนึ่งนะพี่ๆนะพี่ๆสังเกตดูนะว่าจมูกจะเป็น2ชั้น อันนั้นจะเป็นบล็อกขยื่นนะครับพี่ๆนะอันนี้แบบบล็อกเต็มเลยนะครับสวยงามพี่ๆนะครับสวยงามอันนี้เป็นบล็อกเต็มนะ นี่ พระไม่สึกเลยพี่ๆผิวสวยมากๆตอกโค้ด83นะครับณช่วงเวลานั้นนะครับหลวงปู่แผ้ว ปวโรนะครับมีอายุครบ83ปีนะครับนี่สวยงามเป็นเนื้อทองแดงพี่ๆนะครับเป็นเนื้อทองแดง สวยจริงๆนะครับองค์นี้แบบจมูกแบบเต็มๆเลยผิวเต็มๆนะครับ ไม่มีหย่อนเลยพี่ๆอันนี้สวยมากขอเปิดราคานะองค์นี้เอา 1,800 บาทพี่ๆ นะครับเหรียญสุดยอดประสบการณ์อีกหนึ่งรุ่นขององค์หลวงปู่แผ้วปวโรนะครับนะเอา 1,800 บาทพร้อมจัดส่งนะครับรุ่นนี้มีประสบการณ์เข็มฉีดยาแทงไม่เข้านะครับชาวบ้านเลยเรียกกันว่าเหรียญเข็มฉีดยางอนะครับ นี่เอา 1,800 นี่พี่นะครับ 1,800 บาทพร้อมจัดส่งนะครับได้ไม่แค่1องค์เท่านั้นในวันนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับท่านใดที่เช่าไม่ทันนะพี่ๆนะในรอบที่แล้วนะครับ เหรียญใบสาเกนะครับนะเหรียญใบสาเกวันนี้ผมได้มา2เนื้อพี่ๆเป็นเนื้อเงินกับเนื้อทองแดงนะครับนี่ได้มา2องค์นะครับเช่ามาพร้อมกันเลยนะครับนะวันนี้ได้มาเพิ่มแล้วพี่ๆนะครับนะรับประกันนะพระแท้สวยๆเลยนะครับจมูกโด่งๆนะครับนี่ นะครับรุ่นนี้จมูกต้องสวยพี่ๆนะครับนี่นะ สวยงามนะครับจมูกโด่งสุดบล็อกเลยพี่ๆนะครับเนื้อเงินนะอันนี้เลี่ยมผ่านการใช้งานมาพี่ๆนะครับอันนี้ผมเช่ามาสภาพนี้เลยนะครับนะ เลี่ยมถือว่าโอเคนะครับไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับนะถือว่า เลี่ยมดีในระดับหนึ่งนะครับแต่เลี่ยมเก่านะพี่ๆนะเพราะว่าพระเนี่ยผ่านใช้มานะใช้คำว่าพระไม่ได้ผ่านใช้นะครับเพราะว่าพระเนี่ยอยู่ในเลี่ยมนะครับ เรียกว่า เลี่ยมผ่านใช้มาดีกว่าพี่ๆนะครับส่วนด้านในเนี่ยพระสวยเรียบร้อยดี นะครับด้านในพระสวยนะครับนี่มีรอยแตกนิดนึงนะเป็นงานเลี่ยมนะนี่ประมาณนี้นะครับ แต่ไม่มีผลต่อในองค์พระนะพี่ๆนะ ขอเปิดราคานะครับ เอา 4,800 นะ เอา 4,800 บาทพร้อมส่งนะครับผมเปิดราคานี้นะพี่ๆได้รับพระไปเนี่ยไม่มีผิดหวังแน่นอน นะครับส่องดูได้เลยนะครับพระสวยพระแท้แน่นอนนะครับนะ นี่นะครับเครดิตผมไม่ได้สร้างกันแค่วันเดียวนะพี่ๆนะกว่าจะ ทำช่องมาถึงขนาดนี้ได้พี่ๆใช้เวลานานมากนะครับ กว่าจะ เป็นที่รู้จักนะครับนะ ของพี่ๆหลายๆท่านนะครับก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับนะขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่สนับสนุนนะครับนะเรื่อยมาเลยนะครับช่องเล็กๆของผมนะครับนะ นี่นะครับ ส่วนท่านใดที่เช่าจากผมไปนะผมประกันให้ทุกกรณีพี่ๆนะครับสวยบอกสวย นะครับไม่สวยก็แจ้งกันตรงๆพี่ๆนะครับนี่ องค์นี้เลขโค้ดนะครับนะ2747นะครับ2747นะครับ อายุ ฉลองอายุ90ปีนะครับหลวงปู่แผ้ว ปวโรออกวัดรางหมันปี55นะ องค์นี้มีกล่องเดิมด้วยนะพี่ๆนะมีกล่องเดิมให้นะครับมีกล่องเดิมให้ด้วยนะครับ เหรียญสุดยอดประสบการณ์ นะครับนะอาวุธปืนขนาด11 มม.นะเจาะไม่เข้าพี่ๆนะครับนี่ โดนเต็มตัวเลยนะครับกระเด็นคนไม่เป็นอะไรนะรอดตายปาฏิหาริย์นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับนะ เหรียญใบสาเกก็เลยเป็นที่นิยมนะครับเรียกได้ว่า1ใน5เลยก็ว่าได้พี่ๆนะปัจจุบันนี้หายากมาก นะครับองค์นี้เอา 4,800 บาทนะครับเป็นราคาพร้อมจัดส่งนะครับแล้วก็ต่อไปนะท่านใดที่ ต้องการประหยัดนะครับแล้วก็ กำลังมีน้อยนะครับกำลังการเช่ามีน้อยนะครับนะ เนื้อเงินก็ราคาสูงไปใช่ไหมครับก็แนะนำนะเป็นเนื้อทองแดงนะครับสวยๆเลยจมูกโด่งๆพี่ๆนะครับนี่สวยเหมือนกันนะ จมูกโด่งสวยเหมือนกันเลยพี่ๆนี่เห็นไหมครับ นี่นะองค์นี้ผิวเปิดนิดนึงพี่ๆนะผิวเปิดนิดนึงนะแต่ดูแล้วเนี่ยดูสวยงามเข้มขลังมากๆพี่ๆนะดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบนึงพี่ๆนะพระไม่ได้ขี้เหร่อะไรเลย นะครับองค์นี้ผมเช่ามาก็สภาพนี้เลยนะคาดว่าเจ้าของท่านเดิมเขาเลี่ยมเก็บผิวนะครับนะ นี่คาดว่าเลี่ยมเก็บผิวไว้เฉยๆนะ นี่ส่วนด้านหลังก็จะเป็นคราบบล็อกบางๆนะครับถือว่าปกติพี่ๆนะครับ ผิวเปิดนะผิวเปิดนะครับผิวเปิด แจ้งกันตรงๆนะครับแต่ฟอร์มนี้ผมมองว่าไม่ได้ขี้เหร่พี่ๆนะครับขอเปิดราคาเลยนะองค์นี้900 บาทนะครับเอา900 บาทส่งให้ฟรีนะองค์นี้ไม่มีกล่องนะพี่ๆนะ องค์นี้ไม่มีกล่องนะครับเอา900 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับเช่าไปนะ ผมรับประกันเลยพี่ๆไม่ได้ขี้เหร่ดูแบบสวยงามเข้มขลังมากนะดูมีเสน่ห์ไปอีกแบบหนึ่งพี่ๆ นะครับ อันนี้ส่วนตัวนะส่วนตัว นะครับสภาพไหนก็เช่านะพี่ๆนะตอนนี้เหรียญใบขี้เหล็กขออภัยนะครับเหรียญใบสาเกนะเพราะว่าหาไม่เจอจริงๆหายากมากๆนะครับ อันนี้เนื้อทองแดงนะก็ขาดมือผมไปนานเลยนะวันนี้ได้มาแค่1องค์พี่ๆนะครับราคานี้เน้นใช้พุทธคุณนะครับเอา900 บาทจัดส่งให้ฟรีนะครับไม่มีบวกค่าส่งเพิ่ม นะครับนะมีแค่อย่างละ1องค์พี่ๆนะครับเนื้อเงิน1องค์เนื้อทองแดง1องค์นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับรุ่นที่ทุกท่านตามหานะครับแล้วก็เรียกร้องเป็นอันดับ1เลยพี่ๆนะสำหรับผมนะ นี่นะครับเสมารุ่นแรกชูสินกุลนะครับวัดกำแพงแสนปี45นะครับนะ สภาพถือว่าสวยนะให้พี่ๆชมนะ สวยนะครับนะสวยไหมพี่ๆลองดูนะ สวยนะครับเห็นไหมครับเป็นระยิบระยับเลยนะ นี่นะครับ เห็นไหม ระยิบระยับเลยพี่ๆนะครับสวยนะแต่ผมแจ้งแบบนี้นะครับสไตล์ผมนะผมแจ้งตรงๆนะครับ อันนี้นะส่วนตัวผมนะครับผมมองว่าผิวไม่เดิมนะพี่ๆนะผิวไม่เดิมนะครับแจ้งกันตรงๆนะ นี่ แต่พระแท้นะครับพระแท้แต่ผิวเนี่ยไม่เดิม นะครับพระแท้ผิวไม่เดิมนะครับผมคาดว่านะเจ้าของท่านเดิมเขาน่าจะทำแบบ อาจจะทำแล้วเก็บไว้เองนะพี่ๆนะทำแล้วเก็บไว้เองเพื่อความสวยงาม นะครับหรือ ทำเพื่อขายอัพราคานี่ผมไม่มั่นใจพี่ๆนะครับทำเพื่อขายอัพราคาอันนี้ผมไม่มั่นใจแต่ส่วนตัวผมมองว่า อันเนี้ยทำนะครับนะไม่เดิมแน่นอนพี่ๆนะครับแจ้งตรงๆนะไม่เดิมแน่นอนนะครับ นี่ แต่พระแท้นะครับพระแท้ 100% นะครับผิวไม่เดิมนะ ผมก็ไม่มั่นใจเจตนานะพี่ๆนะ เจตนาอาจจะ ทำเก็บไว้เองนะครับเพื่อความสวยงามหรือ ทำเพื่ออัพราคาในการขายนะครับ นะแต่สำหรับผมนะครับไม่ใช่พี่ๆนะ สำหรับผมไม่ใช่นะครับขอเปิดราคาเดิมพี่ๆตอนนี้พระ 1,000 บาทเนี่ยหายากแล้วนะ สำหรับชูสินกุลนะครับผมเอาราคาเท่าเดิมพี่ๆนะครับเอา 1,000 บาทนะครับเอา 1,000 บาทพร้อมส่งนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นว่า ผิวสวยแล้วต้องขายอัพนะไม่ใช่นะพี่ๆนะต้องดูดีๆนะครับนะไม่ใช่ว่าผิวสวยแล้วต้องขายอัพราคานะ ต้องดูด้วยว่าเดิมหรือไม่เดิมนะครับพี่ๆนะส่วนตัวผมมองว่าไม่เดิมนะครับผมขอขายราคาเท่าเดิมที่ผมเคยขาย นะครับขอขายราคาเท่าเดิมที่ผมเคยขายนะครับ สวยหมดเลยพี่ๆสวยหมดเลยรับประกันเลยพี่ๆสวยแน่นอนนะแต่ ไม่เดิมพี่ๆนะครับไม่เดิมนะ สไตล์การขายผมนะผมสบายใจแบบนี้พี่ๆนะครับ นะ นี่สบายใจแบบนี้แล้วก็ไม่มีอัพราคานะพี่ๆนะ ไม่มีอัพราคาเพราะว่าพระสวยนะครับนะ ถ้าผิวเดิมก็ว่ากันไปอีกแบบหนึ่งนะแต่วันนี้ผมได้มา5องค์นะครับ ไม่เดิมเลยนะครับ นะ ไม่เดิมเลยพี่ๆ แต่สวยนะครับสวยมากนะครับสวยมากนี่เห็นไหม แจ้งกันตรงๆพี่ๆนี่คือไม่เดิมนะครับทำมาแน่นอนนะครับนะ ผมเปิดราคานะเอา 1,000 บาทราคาเดิมพี่ๆนะครับเอา 1,000 บาทราคาเดิมพร้อมจัดส่งนะครับรับประกันพระแท้ทุกรายการ นะครับไม่แท้ยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับแล้วก็ถ้าพระไม่ถึงมือท่านนะผมก็รับผิดชอบให้ด้วยนะพี่ๆนะ นี่ผมรับผิดชอบให้หมดเลยแบบ 100% นะครับเพราะฉะนั้นนะได้จากผมไปสบายใจได้เลยนะครับ พระถึงมือทุกท่านแน่นอนนะครับแล้วก็ได้รับพระแท้แน่นอนพี่ๆนี่ สวยทุกองค์พี่ๆนะครับเห็นไหม เป็นประหลอดเป็นผิวลุ้งขึ้นเต็มไปหมดเลยนะ ประมาณนี้นะ ผมก็ไม่เข้าใจเจตนาเจ้าของท่านเดิมนะพี่ๆนะแต่ส่วนตัวผมนะไม่มีอัพราคาเพราะว่าพระสวย ถ้าพระสวยพี่ๆนะครับถ้าพระสวยนะสวยเดิมๆก็อาจจะมีอัพบ้างนะครับพี่ๆนะแต่อันนี้ไม่เดิมขอขายราคาเท่าเดิมพี่ๆนะครับไม่เดิมนะ อันนี้คือไม่เดิมขอขายราคาเท่าเดิมคือ 1,000 บาทพี่ๆณปัจจุบันนะครับเสมาชูสินกุลนะราคา ขยับไป ประมาณ 1,200 1,400 ผมก็เคยเจอนะพี่นะณตอนนี้นะครับนะ 1,200 ถึง 1,400 นะครับตอนนี้ แต่ผมยังได้ทุนเดิมมานะครับผมยังได้ทุนเดิมมานะขอราคาเท่าเดิม นะครับเอา 1,000 บาทส่งให้ฟรีนะครับขอราคาเท่าเดิม นะครับ 1,000 บาทส่งฟรีนะ รับประกันเลยสวยทุกองค์นะครับพี่ๆสวยทุกองค์นะ แต่ไม่เดิมนะครับไม่เดิมนะครับสวยทุกองค์แต่ไม่เดิม ราคานี้ก็ผมเปิดราคาแบบ เท่าเดิมนะครับพี่ๆนะไม่ได้ขายอัพราคาเพราะว่าผิวสวย นะส่วนตัวผมมองว่าไม่เดิมนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับพี่ๆนะผิดพลาดประการใดขออภัยพี่ๆทุกท่านมาณที่นี้ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ